โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แม่วดีมาถึงถ้ำบัวแดงแล้วนะคะ เมื่อกี้เข้าไปที่ถ้ำนะคะ แต่ว่าไม่ได้อัดวิดีโอนะคะ เนื่องจากว่าในถ้ำบัวแดงมี ญาติธรรมนะคะ นั่งสมาธิอยู่ แล้วก็มีเต็นท์เนาะ มีเต็นท์นอน เต็นท์ปฏิบัตินะคะ อยู่ในถ้ำนะคะ วัดถ้ำบัวแดงในเรื่องของการทำกรรมฐาน นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่ แม่วดีมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นถ้ำน้ำถ้ำนาคราชนะคะ นี่นะคะ ถ้ำน้ำถ้ำนาคราช นะคะ บริเวณปากถ้ำเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือบริเวณปากถ้ำนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ ในถ้ำนะคะ นี่คือ บรรยากาศนะคะที่เรา เดินลงไป ในถ้ำนะคะ อุณหภูมิในนี้นะคะ อุ่นมาก ไม่มีไฟนะคะ วันนี้เราตัดสินใจไม่เดินลงไปนะคะ เพราะว่า ไม่มีผู้นำทาง <laughs> เราก็เลยตัดสินใจไม่เดินลงไปนะคะ แต่ ตอนนี้นะคะสิ่งที่ แม่เห็นนะคะ สิ่งที่แม่วดีเห็นเนี่ย จะเห็นได้ว่าตรงเขาเรียกว่าอะไรคะถ้ำนะคะ มันจะเป็น จะงอยลงมา จะเป็นแบบเหมือนเป็น นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนมองเองแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนมองเองแล้วกันว่าทุกคนมองเห็นเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นเป็นอะไรมองเห็นเป็นยังไงนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่วดีเห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะเอาเป็นว่าที่ตรงนี้นะคะ วัดถ้ำบัวแดงแล้วก็ถ้ำน้ำนะคะ ก็ ให้ทุกคนมาเองมาสัมผัสเองนะคะ แล้วก็ เอาเต็นท์ เอาเครื่องใช้ส่วนตัวมา นำอาหารขึ้นมาด้วยนะคะ ก็เป็นกล้วยเป็นผลไม้ แล้วก็อาหารแห้งประเภทแห้งนะคะ มาดูแลตัวเองเพราะที่นี่ มาปฏิบัติจริงๆเน้นในการปฏิบัตินะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าระหว่างทางมีอะไรนะคะ ที่น่าสนใจเนาะที่แม่แวะก็จะแวะให้ทุกคนละกันนะคะ กดไลค์ กด แชร์ Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ช่องแม่วดีแซบนัวทั่วไทยนะคะ ช่องนี้ YouTube ช่องนี้กระจายไปให้ทั้งแผ่นดินให้ทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ บอกกล่าวกับทุกคนนะคะ ไปทุกที่ใครมีเรื่องแซบเรื่องนัว เรื่องที่อยากจะให้แม่ตามไปดูนะคะ ก็บอกมาแล้วกันจะตามไปทุกที่นะคะ ในเมืองไทย แต่ถ้ามีสปอนเซอร์ทุนมากพอจะไปต่างประเทศด้วย หวังว่าเป็นแบบนั้นนะคะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปนะคะ